คุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่อุทัยสุพงไทยเจ้า
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่โป่งแยงแม่ริมเชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่ คุณแม่ ซื้อหลินจือมาทานเองหรือเปล่าครับ
ทานเองในครอบครัว
ในครอบครัวนะครับ
เจ้า
คนในครอบครัวมีปัญหาสุขภาพไหมครับ
คุณแม่บ่มีแต่คุณพ่อมี
คุณพ่อเป็นอะไรครับ
เป็นหืดหอบภูมิแพ้
อ๋ออาการของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
อาการของคุณพ่อตอนแรกมันเหนื่อยหอบ
ครับ
ต้องใช้ถังออกซิเจนตลอด
ทางออกซิเจนตลอดนะครับ
เจ้า
แล้วตอนที่กินหลินจือได้กินหลินจือมานานหรือยังครับ
ประมาณ7 เดือน
7 เดือนก่อนที่คือตอนที่กินหลินจือเนี่ยมีอาการ ข้างผลข้างเคียงไหมครับ
บ่เป็นเจ้าธรรมดา
ไม่เป็นนะครับเนาะ
เจ้า
และตอนนี้คุณพ่อตอนแรกคุณหมอนัดคุณพ่อ กี่วันครั้งครับ
กึ่งเดือน
หนึ่งครึ่งเดือนครั้ง
ครึ่งเดือนครั้ง
เช็คอาการนะครับเนาะ
เจ้า
หลังจากกินหลินจือได้7 เดือนนี้ตอนนี้คุณหมอว่าไงบ้างครับ
ก็เลื่อนนัดเป็น2 เดือน
เลื่อนได้เป็น2 เดือน
เจ้า
และอาการที่เหนื่อยหอบอยู่ยังมีอีกไหมครับ
แต่บ่ค่อยมีเท่าใดแล้วเจ้า ห่างไป
อ๋อห่างไป
เจ้า
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้น
นะครับพอใจกับการกินหลินจือไหมครับ
พอใจอ่ะ
ตอนนี้คุณแม่อุทัยกินทั้งครอบครัวหรือเปล่าครับ
ครอบครัวเลยค่ะ
ครับกินหลินจืออย่างเดียวหรือว่ายังไงครับ
สลาย กาแฟและก็ยา
โอเคครับแล้วสุดท้ายครับฝากกับ ผู้ที่สนใจเรื่องเห็ดหลินจือหน่อยว่าคุณแม่ได้กินฝากความมั่นใจหน่อยครับว่าคนที่ยังไม่ได้ทานให้มั่นใจยังไงครับ
ก็ ที่แม่ ใช้มาทานมานี่ก็ มั่นใจอะเจ้า ทานมาทุกบริษัทแล้วมันบ่มีอย่างดีขึ้น แต่มา เจอใส่เห็ดหลินจือมันดีขึ้นก็เลยมั่นใจอะ
ถ้าเห็ดหลินจือบริษัทดีเอ็กเซนแล้วมันดีขึ้นใช่ไหมครับ
เจ้าเจ้า
โอเคครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เจ้า